เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยา แล้วก็จบปริญญาเอกด้าน Oral Health Science จากคณะทันตแพทย์ด้วยค่ะ จริงๆหน้าที่การทำงานนะคะก็เป็นทั้งหมอนะคะเป็นตรวจคนไข้ แล้วก็เป็นอาจารย์แพทย์นี่ก็จะสนใจเรื่องการทำวิจัยมากนะคะ เพราะว่าการทำวิจัยก็จะทำให้พัฒนาองค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมเพื่อให้ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นค่ะ เหตุผลที่เลือกเรียนทางด้านโรคภูมิแพ้นะคะ ก็เนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยก็เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับหลายๆระบบของร่างกายนะคะ มันท้าทายดีนะคะ คือทั่วโลกเนี่ยเป็นโรคนี้ประมาณสักร้อยละสี่สิบ คนไทยก็เป็นเยอะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะ ซึ่งเราก็มีความสนใจว่าทำยังไงไอ้โรคเรื้อรังที่คนเป็นเยอะๆทำให้เป็นลดลงได้ เพราะฉะนั้นตัวเองก็สนใจในมิติเรื่องเชิงป้องกัน แล้วก็รักษาแบบเน้นให้สุขภาพดีอย่างยั่งยืนด้วยการดูแลด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวเองเชื่อมั่นว่าโรคเรื้อรังเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือคนไข้ ชอบในด้านนวัตกรรมที่ทำให้คนไข้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นโดยที่ลดการใช้ยา ค่ะเหตุผลที่สนใจมาทำงานกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงระดับต้นของโลกนะคะ แล้วก็ด้วย motto ของโรงพยาบาลที่สนใจเรื่องนวัตกรรม แล้วก็มีดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งตัวเองก็ค้นข้อมูลไปแล้วน่าสนใจมาก จริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญของโรคเรื้อรังนะคะ ก็คือว่าคนไข้เนี่ยต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้น patient education เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็เราต้องมีแหล่งความรู้ที่เหมือนกับเชื่อถือได้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ละโรค เพราะว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นเยอะกันทั่วโลก แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีน้อยนะคะ ก็เลยคิดว่าก็จะสามารถทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำให้ดูแลคนไข้ได้องค์รวม แล้วก็ไปมี impact ระดับโลกได้ สำหรับ motto การใช้ชีวิตกับการทำงานนะคะ ก็คือทำในสิ่งที่รักแล้วก็รักในสิ่งที่ทำนะคะ ที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเพราะว่าทุกอย่างทำด้วย passion เรื่องความรักนะคะ แล้วก็คาดว่าการทำด้วยความรักเนี่ยก็จะทำให้ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้น แล้วก็คนไข้ก็จะเข้าใจสิ่งที่เราหวังดีและอยากให้คนไข้คุณภาพดี